สวัสดีครับ <coughs> ไลฟ์สดผ่านโซเชียลมีเดีย ช่องทางไลฟ์สดทาง YouTube ช่วงนี้สะดวกแบบนี้นะพี่นะ รบกวนฝากกดไลค์กดเลิฟกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่ <coughs> ไลฟ์สดกับฝรั่งกันที่แดนนี่ศรีภิญโญครับ เย็นวันนี้อากาศสบายๆ มีลมพัดเย็นๆ ที่เดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ห้าโมงยี่สิบห้านาทีโดยประมาณครับพี่ ไลฟ์สดสักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยววันนี้วันศุกร์สีฟ้ามีคลิป มี Day for Night มีภาพยามค่ำคืนตรงบ้านชนาเอวาโซน ถึงแม้จะยังไม่มีนาข้าวแต่ก็มีความสวยสดงดงามของ แสงสียามค่ำคืน เท่าที่บ้าน ต่างจังหวัดพอจะมี เอามาฝากกันทั้งคลิป ทั้งภาพนิ่ง บนช่องทางของโลกโซเชียลมีเดีย ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้ครับพี่ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้ฝรั่งคันที่แดนนี่ศรีภิญโญครับ ไลฟ์สดผ่าน YouTube นะครับพี่นะ สามสิบนาทีโดยประมาณครับพี่ เกือบเกือบหกโมงขออนุญาตลงไลฟ์ขยับรถขยับลา วันนี้เต่าฟ้าออกมาแล้วนะครับพี่นะทำการชำระล้าง ลูบฝุ่นสักนิดนึงหน้าหนาวนี่ ฝุ่นละอองพัดมาเยอะพอสมควรครับพี่ ขอบคุณเพื่อนๆที่ แฟนคลับที่ติดตามผมกันมา ตลอด ทั้ง สมาชิกเก่าและใหม่ด้วยนะพี่นะ สวัสดีเลย เย็นวันนี้อากาศดีดีนะพี่นะ อากาศดีดีพี่ รับลูกน้อยกอยใจเรียบร้อยแล้วครับพี่ ออกไปพร้อมๆกันเลย สองคน มนุษย์พ่อมนุษย์แม่ ไปหาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกลางวันกินไม่มี <laughs> ไปเจอส้มตำเขา ไลฟ์สดผ่านช่องทางของ YouTube เรื่องราวต่างๆผ่านทางโซเชียลมีเดีย ความเคลื่อนไหวของชีวิตประจำวัน วิถีชีวิตที่ต่างจังหวัดนะพี่นะ เราก็จะประมาณนี้ ความสุขในแบบฉบับเท่าที่เรามีนะพี่นะ เรียนให้รู้อยู่ให้เป็นเย็นให้พอครับพี่ สุขใดไหนจะเท่าล้วงกระเป๋าเจอสตังค์พี่เนาะ ไม่ต้องเลิศเลอ perfect ไม่ต้องสำเร็จทุกสิ่งประการ ไม่มีหนี้สินหัวใจเบิกบาน สุขสำราญเท่าที่เราพอจะมี นะพี่เนาะ พี่โบแซเบสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายครับพี่ ไลฟ์สดผ่านช่องทาง YouTube วันนี้ฝรั่งอาทิตย์แดนนี่ศรีภิญโญนำเสนอเรื่องราวของวิถีชีวิตต่างจังหวัด ยามเย็นวันนี้ที่เดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่ อากาศสบายๆนะแต่กลางวันร้อนเลยนะวันนี้ตอนไปรับลูกบ่ายสามสี่สิบห้านี่ สามสิบสามองศาเลยนะครับนะ สามสิบสามองศากันเลยทีเดียวเชียวคุณ ขอบคุณที่ทักทายขอบคุณที่พูดคุย ขอบคุณที่แวะมาจุกกระดุยกุยกุ้ย พูดคุยนิดๆหน่อยๆ บรรยากาศยามเย็นวันนี้ครับพี่ บ้านชายนาเอวาโซนไหมนะ ยามค่ำคืนหลังเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยอุณหภูมิจะต่ำลงเรื่อยๆพี่ แต่ช่วง สามสี่ วันมานี้ก็ไม่ได้ต่ำมากแบบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอะไรแบบนั้นนะก็ยังอยู่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อยู่ แต่ว่าตอนที่ใกล้สว่างนี่ มันหนาวสถานจริงๆครับพี่ หนาวสถานจริงๆ ขอบคุณเรื่องราวต่างๆมากมายที่ยังทักทายกันอยู่พี่นะ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้าผมขออนุญาตเลยพี่นะ ขออนุญาตเลยพี่เดี๋ยวจะต้องไปเดินเปิดไฟทั้งอัตโนมัติอัตโนมือตรวจบริเวณรอบ สถานที่ของตัวเองครับพี่ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมเฉยๆก็ยังดีนะ เข้ามาดูเข้ามาแบบเออเพลินดีว่ะดูคุณแดนดูพี่แดนดูน้องแดนดูเพื่อนแดน ดูพ่อแดนบางคนก็ยังมีเรียกเราพ่อเลยนะเออ เอฟ ซี ใหม่ บรรยากาศดีมากขอบคุณครับพี่ กดติดตามไว้ทุกช่องทางนะใช้ชื่อว่าแดนนี่ศรีภิญโญฝรั่งคันทรี่พี่นะ เจอเลยพี่นะทั้ง ทู ยู ยูทูบ ทั้ง เอฟ บี ไอ จี ที ที โซเชียลมีเดียทุกช่องทางกดติดตามไว้จะมีทั้งโพสต์ทั้งภาพทั้งคลิป ส่วนไลฟ์สดช่วงนี้สนุกสนานกับการไลฟ์สดที่ผ่านทาง YouTube สะดวกสุด แล้วก็เป็นการเล่นโซเชียลมีเดียที่แบบว่า สงบดีขอบคุณครับ กดดูย้อนหลังได้ที่มีโพสต์มีภาพอะไรต่างๆ มีเวลาเวลาก็กดติดตามทิ้งไว้ น้องเอวาอยู่ในบ้านครับพี่ผมเตรียมตัวที่จะ ขยับรถขยับเรืออะไรต่างๆเพราะว่า ใกล้จะหกโมงแล้วก่อนที่ฟ้ามืดจะต้องรถที่จะต้องเก็บเก็บเข้าที่เลย แล้วรถคืนนี้ที่จะถ่ายรูปก็คือเต่าฟ้าขยับลงมาล้าง วันนี้วันศุกร์สีฟ้าพี่กับกับไฟทางที่ ที่วันนี้จะมีความแปลกตาตรงที่ว่าผม เลื่อยต้นยูคา เสาเดิมออกหมดทั้งหมดแปดต้นพี่ ก็จะเห็นเป็นทิวแถวอย่างเดียวเลยว่าเป็นไฟทางอย่างเดียวที่เป็นต้นปูนเลย ถ้าสอดแทรกธรรมะไปด้วยน่าจะดีคืออะไรครับพี่ เราก็ <laughs> ไลฟ์สไตล์ของเราเป็นอย่างนี้พี่นะ ไหว้พงไหว้พระก็มีนะพี่นะถ้าพี่เพิ่งจะมาป่ะหรือไงพี่ไปดูย้อนหลังได้พี่ เราก็คือไลฟ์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 สดสไตล์ของเราพี่นะ บ้านความเป็นอยู่วิถีชีวิต ก่อนนอนไหว้พระนอนมุ้งสาย วันพระไปทำบุญตักบาตรอะไรก็พอมีนะพี่นะไม่ใช่ว่าไม่มีพี่ แต่ถ้าให้ สอดแทรกธรรมะไปด้วยนี่ มันไม่ใช่ทางเราพี่นะอยู่ดีๆไปสอดแทรก หรือมัน ถ้าเราทำอะไรแล้วไม่ถนัดมันมันก็คงจะไม่ดีพี่นะ เอ่อขออนุญาตตอบแบบนี้นะพี่นะสำหรับพี่ที่ถามว่าที่ดินแถวนี้แพงไหมอะไรเงี้ย คือโซเชียลมีเดียในช่องทางการไลฟ์สดเนี่ยในแต่ละค่ายเนี่ย เหมือนจะดูว่า ห้ามพูดคุยถามราคาซื้อขายอะไรกันอย่างนี้พี่นะ เรือพลาสติกลำนี้กี่สตังค์ รถไมตี้ของแม่เอวาเท่าไหร่ บ้านหลังนี้หมดงบไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้พี่นะ เอาเป็นนั้นว่าไม่ถูกพี่นะบนที่ดินบนโลกเนี่ยพี่ <laughs> ในประเทศไทยบนโลกนี้ก็เกินไปนะ อ่าที่ดินในประเทศไทยไม่มีถูกพี่ ถูกที่ไม่มีทางเข้าก็ยังแพงพี่นะ ที่เป็นที่แบบว่าทางเท้าไม่ใช่สาโทอะไรอย่างพี่ เอาเป็นนั้นว่า ไม่ถูกพี่ แล้วก็ ถ้าเป็นสถานที่จังหวัดที่ท่องเที่ยวก็น่าจะแพงมากแพงหูฉี่ แต่ถ้าเป็นตามธรรมดาจังหวัดที่แบบ ไม่ได้อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวอะไรก็คงจะปานกลางพี่นะแต่ถูกเลยคงไม่มีครับพี่ กำลังจะคิดกลับไปใช้ชีวิตเมืองไทยโอ้มามาก่อนนะพี่ ถึงตอนพี่มาบอกไปตอนนี้ก็ไม่มีความหมายพี่ราคาอาจจะขึ้นอีกก็ได้พี่ พี่จำคำผมไว้นะ พี่จำคำผมไว้ สิ่งหนึ่งที่แม่งแพงที่สุดในชีวิตก็คืออะไรป่ะพี่ ตั้งแต่ผมทำมาแล้วพี่นะ ที่ดิน เหล็กสร้างบ้านและหลังคาเมกะชีตพี่ เหล็กสร้างบ้านนี่แม่งพอแพงพอๆกับทองพี่ตอนเนี้ย ไว้พี่กลับมาเมืองไทยก่อนแล้วค่อยไปไปเริ่มต้นถามราคาตอนนั้นก็ได้พี่พี่จะกลับเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้อ่ะอีกสองปีแม่งอาจจะขึ้นอีกครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เนาะเพราะฉะนั้นต่อไปก็ไม่มีความหมายและอีกอย่างหนึ่งการไลฟ์สดมันห้าม ห้ามพูดคุยเรื่องราคาซื้อขายด้วยเดี๋ยวมันจะเด้งช่องผมมันไม่ได้เด้งช่องพี่มันเด้งช่องผู้จัดครับพี่เออ เข้าใจกันพี่เนาะ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับพี่เลือกจังหวัดไหนอีกพี่ จังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คงจะแพงน่าดูแพงหูฉี่ ปลามีครับพี่ปลาธรรมชาติเลยพี่ ปลาธรรมชาติเลยครับพี่ วันนี้ก็ อากาศสูงสุดที่ผมเจอวันนี้นะพี่นะสามสิบสามองศาตอนมารับลูกที่โรงเรียน เข้าไปในอำเภอแล้วแบบ ผ่านการจราจรไม่มากเลยนะเพิ่งแบบ สิบหกโลยี่สิบโลสองไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย ร้อนเลยพี่ตอนรถแบบจอดจอดรอลูกนี่แบบ ฟรีเครื่องอยู่เฉยๆนี่ไม่เคลื่อนตัวเลยไม่ได้ปะทะลมเลยนี่ ร้อนเลยสวัสดียามเย็นจ้ะพี่แดนนี่พี่มดสวัสดีจ้ะ ขออนุญาตย้ายมุมนะครับพี่ แม่กวางทำกับข้าวไหมครับหรือแกงแกะวันนี้น่าจะเป็นแกงแกะเหมือนเดิมครับพี่เพราะเราไปรับลูกกันมาพี่ไม่มีเวลาเลยพี่ ฝุ่น พี เอ็ม นี้ไม่รู้นะว่ามันมันจัดอยู่ในประเภทหนักหรือเบาเลยแต่ว่า วันนี้ก็มีประกาศว่าให้ สวมหน้ากากอนามัยตามไปที่สาธารณชนเช่น โรงพยาบาลติดต่อราชการที่มีคนเยอะเนื่องจากฝุ่นละอองหมอกหนาแล้วยังไม่รู้ว่า ค่าฝุ่น พี เอ็ม มากเท่ากรุงเทพหรือเปล่าแต่วันนี้จัดหนูในประเภทที่ว่าค่อนข้างจะต้องระวังตัวนิดนึง เดี๋ยวครบ ยี่สิบห้า นาทีผมขออนุญาตลงไลฟ์พี่นะ ต้องขยับรถปู่เขียวขึ้นด้านบน แล้วก็ขยับเต่าฟ้าไปตรงด้านนอกนิดนึง แล้วก็วิ่งกลับเข้ามา แล้วก็ถ่ายรูป night shot หน่อยคืนนี้ วันศุกร์สีฟ้าครับพี่ กับข้าวเย็นคงไม่ได้ทำ ทำตอนเช้าพี่ เป็นแบบพวก American breakfast อะ เป็นแบบว่าไข่ออมเล็ต เป็นไข่แบบว่าออนเซนหรืออะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่พี่นะ แล้วก็ลูกชอบกินอ่าผักเขียวผักกาดเขียวกับหัวหอมอะเออ onion อะหัวหอมหัวหัวหอมอ่า grill อะที่มาหั่นหั่นหั่นแล้วแบบว่าคั่วกับกระทะแห้งๆที่ไม่ต้องใส่น้ำมันพี่เขาเรียกว่า grill grill หนูชอบมากเลยพ่อไออาหารฝรั่งที่อะไรเนี่ยไอหัวหอมเขาเรียกอะไร onion หรืออะไรเนี่ยเออกินจริงๆวันละลูกพี่แล้วกินแล้วดีด้วยนะไม่ค่อยจะเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลเท่าไหร่เพราะมันเป็นเครื่องเทศเครื่องอะไรอยู่แล้วนี่เนาะขอบคุณพี่มดด้วยนะติดตามแล้วก็ถามตลอดเลย แม่กวางทำกับข้าวอะไรบ้างอะไรบ้างก็สองสามวันมานี้มันไม่ค่อยสะดวกทำพี่เรามีเรื่องของการย้ายสายไฟขึ้นเสาไฟจริง วันหนึ่งอีกวันหนึ่งก็ติดโคมไฟทางเพิ่ม ทุกอย่างต้องใช้เวลาพี่นะมันไม่สะดวกเหมือนในเมืองหลวงเนี่ยไม่ได้เจ้านี้ไปเอาเจ้านั้น เอาคนงานมาสามคนห้าคนเลยก็ได้เลยมันไม่มีแบบนั้นพี่ แล้ววันนี้ก็ไปรับลูกด้วย ออกไปด้วยกันเลย เมื่อเช้าขึ้นรถนักเรียนตอนเย็นก็เลยไปรับห้าโมงสี่สิบห้าครับพี่พระอาทิตย์กำลังจะตกครับพี่ สวยเลยพี่นะ silhouette ย้อนแสงพี่ ตอนนี้ไม่สวยเท่าไหร่พี่ท้องไร่ท้องนา นาข้าวเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นฟางเป็นฟืนเป็นอะไรไปหมดแล้วพี่นะ ไว้รอตอนนี้เขาปล่อยน้ำเข้านาก่อนพี่ ประมาณเดือนอ่ากุมภาเนี่ยไปปลายเดือนพี่ แล้วช่วงประมาณสัก มีนาก็จะมีการหว่านข้าว ตอนนั้นจะเอาคลิปเอารูปไปฝากครับพี่ไม่ต้องห่วง ผมเก็บภาพเก็บบรรยากาศเอามาฝากเพื่อนๆทางโซเชียลมีเดียแน่ ชื่นชมแม่กวางภายในบ้านจัดได้เป็นระเบียบเรียบร้อย ศิลปะที่สุดขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ชื่นชอบที่ชื่นชม ที่ดูไลฟ์สไตล์ของเราแล้ว มีความแบบว่า เหมือนได้ย้อนยุคไปสามสิบสี่สิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งซึ่งข้าวของเครื่องใช้เราก็จะออกแนว วินเทจพาสเทลหน่อยๆนะพี่นะ ถ้วยจานชามช้อน ชีวิตความเป็นอยู่ รถเก่ารถเตา ไร่นาสาโทมันมันมันคือวิถีชนบท สี่สิบปีที่แล้วเลยพี่เออ สามสิบสี่สิบปีที่แล้ว เหมือนตอนเราเป็นเด็กๆอะพี่ตอนนี้เราห้าสิบกว่ามันจะหกสิบใช่ไหมเหมือนตอนเราสิบกว่าขวบอะเราได้เห็นบรรยากาศอย่างเงี้ย อืมประมาณนั้น บรรยากาศดีครับพี่อากาศดีด้วย แล้วก็ กลางค่ำกลางคืนหนาวพอสมควร กลางค่ำกลางคืนหนาวพอสมควรเลยครับพี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะพี่นะ หกโมงสิบห้าหกโมงยี่สิบพี่โดยประมาณพี่ แล้วเวลามืดก็มืดเร็วเลยคราวนี้ เดี๋ยววันนี้จะมีภาพแล้วก็คลิป ชุดของแม่วาจะออกมาถ่ายให้ ผมจะเอารถไปตั้งรอ ตรงทางที่ทางเข้าที่ที่จะโคมไฟโบราณวินเทจขึ้นไปแขวนเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็วันนี้ผมได้ทำหน้าที่คือ เลื่อยไม้ยูคาออกทั้งหมดแปดต้นที่เป็นเสาเดิมมาพี่นะ เลื่อยออกมาคราวนี้ก็จะเห็นเสาเสาเอ่อ สวัสดีคุณแดนนี่สวัสดีจ้ะพี่พี่ชูสีเด เห็นเสาไฟฟ้าของจริงอย่างเงี้ย วันนี้จะไม่มีอะไรบดบังเลยจะไม่มีต้นยูคามาบังเลย ต้นยูคาก็คือต้นแบบเดิมที่เป็นแบบ เสาไม้อ่ะอ่า เดี๋ยวผมกำลังจะลงไลฟ์แล้วนะพี่แล้วเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวคืนนี้มีทั้งคลิปทั้งใน YouTube ภาพนิ่งในโซเชียลมีเดียต่างๆช่องทางอื่นๆด้วย ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้ เดี๋ยวตรงนี้ล่ำลากันไปก่อนนะเพราะเดี๋ยวต้องขยับรถขยับเรืออีกเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกแล้วจะ ไม่สวยจะเก็บภาพบางบางภาพด้วย ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้กันมาตลอดขอบคุณครับสวัสดีครับ